ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในปีหน้าเนี้ย
ครับปีหกเจ็ด
นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
นะ ไม่ว่าจะชีวิตในด้านใดก็ตามนะคะจะดีขึ้นเกือบทุกด้านนะคะ
อืม
ทั้งด้านหน้าที่การงานนะคะหรือคุณเรียนหนังสืออยู่นะคะอยากจะเรียนอะไรเพิ่มอยากศึกษาต่อนะคะอยากเดินทางไปต่างประเทศหรือบางคน
ครับ
สอบติดแต่ไม่มีเงินเรียน อ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่มีหลายเคส
ก็ แบบอย่างคนนะเด็กเรียนเก่งใช่ไหมไม่มีเงินเรียนเนี่ยสอบหมอติดสอบวิศวะเห็นไหม
ครับ ครับ
เนี่ยถ้าคุณเข้าเข้าแบบเกณฑ์แบบเนี้ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือ แล้วสามารถทำให้คุณนะได้ศึกษาต่ออ่าได้ศึกษาต่อหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นแม่บ้านคุณแต่งงานแล้วคุณอะไรแล้วก็ตามนะคะ
อืม อุ้ยโชคดี ครับ ครับ
อยากจะแบบหา